Three, two, one.
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอ การสาธิตการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning สารทักษะการดำเนินชีวิตรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การป้องกันสารเสพติด แผนการเรียนรู้ที่หนึ่งการป้องกันสารเสพติด นางสาวนลินขันคำ ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวารินชำราบ
นะคะ ก็สวัสดีนะคะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งกับรายวิชาอะไรเอ่ย
สุขศึกษาและพละศึกษาสมุนไพร
อ๋อ โอเค ยาสมุนไพรมันคืออะไรลูก
คือยาที่ได้มาจากพืชสัตว์แล้วก็และแร่ธาตุต่างๆที่ยังไม่ได้แปรรูป
และแร่ธาตุต่าง แปรรูป
มันยังไม่ได้ปรุงแต่งใช่ไหมอ๋อแล้วประโยชน์ของยาสมุนไพรมันมีอะไรบ้าง อ๋อใช้ทำเป็น
ทำยารักษาโรค
โอเค อะไรอีก เครื่องเสพติดนะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราจะหอบความรู้กลับบ้านนะคะ โดยความรู้ที่พวกเราจะต้องได้วันนี้นะคะ สิ่งที่ครูคาดหวังเลยก็คือเราจะต้องรู้
ยาเสพติด
อ่าประเภทของยาเสพติดนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ครูคาดหวัง
แม่ไม่ได้ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ
เนี่ยดูฝั่งนี้นะคะเนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอเนี้ย มันคืออะไรคะ อะไรนะ
ภัยจากสารเสพติด
ภัยของสารเสพติดอ๋อมีบางคนได้สีแดงบางคนได้
สีชมพู
สีชมพูใช่ไหมไหนใครได้สีแดงยกมือขึ้น โอเคมีฟ้ามีตาต้ามีโชคมีอองลีแล้วก็ป๊อปคอร์นโอเคลุกขึ้นค่ะ เป็นรูปเป็นร่างหรือยังเอ่ย
แล้วตอนเพื่อนเราพูดเลย จะได้ดูแบบมีอะไรเสพติดนะคะ แบ่งได้หลายรูปแบบตามลักษณะ ดังนี้เลยค่ะหนึ่งแบ่งตามแหล่งกำเนิดนะคะ ก็จะมีหัวข้อย่อยก็คือ แบ่ง
ก็คือ อาชญากรรมต่างๆในสังคมที่เกิดขึ้นในสังคม อย่างเช่นแบบวิ่งราวอะไรพวกนี้ค่ะหรือแบบทำร้ายพ่อแม่ค่ะ
ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์ในการบำบัดโรคแต่อย่างใด
แล้วก็
และมีโทษกำกับไว้ด้วย เช่น อะซาติ
ประสาทแล้วก็หลอนประสาทค่ะ แล้วก็เป็นการออกฤทธิ์แบบผสมผสานค่ะ แล้วก็จะมีการแบ่งตามอนามัยโลกนะคะ เป็นประเภทฝิ่นมีอยู่เก้ามีอยู่เก้าประเภทนะคะ
ตัวนี้ที่บอกว่าเราต้องรู้จักประเภทใช่ไหมคะประเภทของสารเสพติดนะคะซึ่งในเนื้อหาตัวนี้เขาแบ่งแยกเนาะลักษณะของของการแบ่งอ่ะออกอยู่เป็นสี่หมวด
การเปลี่ยนแปลง ได้
และบุคลิกภาพค่ะนะคะ ก็จะมีชอบเข้าห้องน้ำนานๆนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบ
ที่เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการจะมี อยากอยากทดลอง ครับผม ความคึกคะนอง
อาการคล้ายคนเป็นหวัดน้ำหูน้ำตาไหลให้ความรักความอบอุ่นที่คุณพี่มีให้กับน้อง
อุ้ยคงเป็นพี่น้องที่รักกันดีมากเลยนะคะ
ถามว่าได้มาจากไหนอะไรก็จะถามบอกว่าแหล่งที่มาอะไรก่อน แล้วก็ จะคุยกับน้องแบบดีๆเราจะไม่ใช้อารมณ์เราจะไม่ ไอ้นี่เราจะคอยเตือนเราจะพูดแบบว่า
โทษหรือว่าอันตรายที่มันเกี่ยวกับสารเสพติดเนาะมันจะด้วยช่วยดึงใจเราได้นะคะไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรอีกที่เราจะทำได้ เออโชว์ไม่ให้ไปใกล้เออไม่ไปให้ไปใกล้ความเสี่ยงตัวนี้นะคะเลือกคบเพื่อนโอเคไม่คบเพื่อนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ศึกษาทำความเคารพ
โอเคค่ะ
นรินทร์นะคะคุณครูนรินทร์กับเด็กๆนะคะสนุกสนานมากนะคะแล้วก็ดูเด็กๆร่าเริงแจ่มใสอะแล้วก็กระตือรือร้นในการทำงานอันนึงที่อยากที่จะ อันนี้เพิ่งเห็นตั้งแต่ที่มาดูมานั่นก็คือว่ากิจกรรมที่คุณครูจัดเนี่ยคือบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้อง ไปเน้นให้ผู้เรียนเขียนอย่างเดียวเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานคุณครูก็จัดการตัดเอกสารเอกสารมาตรงนี้แล้วก็มาให้เราจัดกลุ่มจัดกลุ่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเป็นการดีนะคะแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่คือเป็นเป็นความฉลาดของครูก็คือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอกไอใบงานต่างๆที่ผู้เรียนเขาทำเนี่ย เราไม่ได้ทิ้งเลยเรายังมาสอนต่อเออนะคะโดยใช้ไอ้ของที่ผู้เรียนเขาที่เขาทำเนี่ยมาสอนมาบอกนะคะว่าเออเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตของเราเองก็ดีใจที่ได้เห็นเด็กๆนะคะที่มาเรียนรู้ในวันนี้แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นการจัดกระบวนการของคุณครูก็ครูเป็นกำลังใจให้นะคะให้พวกเราได้เติบโตต่อไป
ก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนกันทุกคนเลยนะตอบคำถามอย่างชัดเจนฉะฉานนะครับอ่าแล้วก็มีการแย่งตอบคำถามครูด้วยนะนะครับถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีท่านได้จัดกระบวนการเรียนที่ได้อย่างดีเยี่ยมที่เห็นเด่นชัดนะครับก็คือกิจกรรมแรกที่คุณครูเข้ามานะครับก็คือมีการแจกลูกอมนะหัวใจนะครับเป็นการแบ่งกลุ่มนะโดย กระตุ้นให้นักเรียนสนใจในการแบ่งกลุ่ม
ค่ะ
ขอขอบคุณนางมัจฉาเมคา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวารินชำราบ คณะครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวารินชำราบ อำนวยการผลิตโดย นายถาวรพรีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ดรนพเก้าวรรณสิริ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายบุญเกิดชัยวงศ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต นางสาวเนตรนภาคำวงศ์นักจัดการงานทั่วไป กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ตัดต่อคลิปโดย นางสาวโชษิตาทองสิงห์ นักวิชาการศึกษากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา